สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สู่คู่สู่คนนะครับ พบกับผมนะครับ บ่าวย้อ Channel นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวแซ่บๆนะครับ มาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่าครับผม เป็นเมนูก๋อยเห็ดนางรมใส่หัวหอยนะพี่น้องนะ ก๋อยเห็ดนางรมใส่หัวหอย รสจัดๆเผ็ดๆ แกล้มผักสดๆคือเก่าแล้วครับ มีแหนมมาแกล้มนำอันหนึ่ง อ่ะ มาพี่น้องมา พลังข้าวเหนียวคือเก่าครับผม ตบบ่ได้ได้นี่พี่น้อง มันยุบ มาแซ่บๆกับบ่าวย้อเด้อ เจอบ่าวย้อยามเที่ยงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เวลาเร่งรีบอีกแล้ว ก๋อยเห็ดพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเห็ดนางรมนะพี่น้องนะ โดดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ย นัว หอมปลาแดก หอมปลาแดก ก็หอมมะนาวพี่น้องเอ้ย ใส่มะนาว ส้มๆจักหน่อย เจอกันยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย พอสิตื่นมาเฮ็ดคลิปยามมื้อเช้าก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เลิกงาน 4 ทุ่ม อากาศหนาวนำ กินยาแก้แพ้ไปปุ๊บนี่นอนบ่อยากลุกเด้อพี่น้องอะ แหนมพี่น้องเอ้ย กินกับเกลือลูกโดดพอดีแล้ว แซ่บพี่น้อง หัวหอยก็กรึบดีนะพี่น้อง ทีแรกว่าสิก๋อยหอยอะ เพิ่นอยากกินเห็ดนำ ก็เลยได้มาเป็นก๋อยเห็ดใส่หอย ข้าวตอง ผักก็เบิดตู้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมเอิ้นพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวย้อเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดพอดีพี่น้องเอ้ย ก๋อยหอยนี่ก็รสเผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดจัด แซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็คอมเมนต์มาถามบ่าวย้อ สำเนียงไอ้ เว้าวันนี้เป็นคนจังหวัดใดว่าซั่น บ่าวย้อคนนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ คนจังหวัดนครพนม เป็นภาษาลาวย้อเลยพี่น้องเด้อ เผ็ดพี่น้องเอ้ยเหงื่อออกไปเลย เนาะ เห็ดมันเหมือนพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้องเอ้ยเผ็ด พี่น้องก็ถาม บ่าวย้อ บ่คิดฮอดบ้านบ่ มาเกาหลีคิดฮอดพี่น้องเอ้ย คิดฮอด อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮาดอกพี่น้อง อดเอาก่อน ถ้ากลับไทยไปก็ยากนำบ่องหาเงินเนาะพี่น้องเนาะ สู้ไปพี่น้องเอ้ย เผ็ดคัก คือแล้วว่ามันน้อยพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้น้อยเนี่ย <laughs> หอยแพ็คหนึ่ง เห็ดอีกสองแพ็ค ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เผ็ดแฮง บักพริก พริกหนีหนาว หน่วยมันสิแข็งกรอบขนาดพี่น้อง เผ็ด บ่าวย้อไปกู้มาเบิดละ มันหนาวแต่มันสิ เขาเรียกว่าหยังก็แบบ มันฮาร์ดนะพี่น้อง มันเหี่ยวแบบเจออากาศหนาว พี่น้องเก็บมาเบิดเลย ได้ถุงใหญ่หนึ่ง สุดท้ายพี่น้อง ครับ แซ่บพี่น้องเอ้ย เผ็ด เป็นเมนูก๋อยเห็ดนะพี่น้องนะ ก๋อยเห็ด เขาเรียกเห็ดนางรม เห็ดนางรมใส่หัวหอย รสจัดๆ ส้มๆ จักหน่อย นัวปลาแดกพี่น้อง นัวปลาแดก แกมผักสดๆ แซ่บพี่น้อง คัก กับข้าวเร่งด่วน เอา สำหรับมื้อนี้กับบ่าวย้อขอขอบคุณนะครับ พี่น้องนะครับ สู่คู่ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวย้อนะครับ เข้ามาให้กำลังใจ บอกบ่าวย้อสู้ๆ เด้อ บ่าวย้อเฮ็ดต่อไป บ่าวย้อก็ขอขอบคุณคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจบ่าวย้อหลายๆ นะครับผม เอา สุดท้ายนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องเพียงแค่นี้เด้อ สวัสดีครับ